มาดูกล้วยไม้ป่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เห็นนี่คือเอื้องมะขามลำยาวนะครับ เอื้องมะขามมีสองชนิดครับนะครับ ก็คือเอื้องมะขามลำสั้นกับลำยาว เอื้องมะขามลำยาวเนี่ยเป็นพืช ประจำถิ่นของจังหวัดลำปางนะครับ พบได้แถวดอยขุนตาล และทั่วไป ตัวนี้ก็จะ อยู่ในสกุล Dendrobium นะครับ จะออกดอกช่วง หน้าฝนนะครับ กรกฎาสิงหานะครับ ซึ่งตัวนี้ลักษณะ ลำก็จะยาวนะครับ เอื้องมะขามลำยาวเนี่ยก่อนออกดอกเนี่ยมันจะทิ้งใบนะครับ มันจะทิ้งใบแล้วก็จะมีออกช่อดอกออกตามข้อนะครับ เอื้องมะขามลำยาวเนี่ย ลำมันก็จะยาวประมาณ 40-50 เซนนะครับ การขยายพันธุ์ก็โดยการแยกตะเกียง ครับที่มันออกมา กับลำต้นนะครับ ลำต้นที่มันจะตายเนี่ยมันก็จะ ออกดอกเสร็จแล้วมันก็จะตายมันก็จะออกดอกมาใหม่ อันนี้ก็ โชคดีจังหวะดอกบานพอดีนะครับ สังเกตนะครับ ก็เป็นกล้วยไม้ พันธุ์แท้ที่หายากพอสมควรนะครับจบ